ประจำชาติของกัมพูชา ไม่เหมือนค่ะ គ្រាន់តែគេមើលគេដឹងខ្មែរហ្មងហើយ។
มาอีกแล้วนะครับคอนเทนต์พาปวดเฮดของคนเขมรล่าสุดมีกระเทยเขมรคนหนึ่งได้ออกมาทำคอนเทนต์หิวแสงนะครับเพราะมีการใส่ชุดไทยเดินถ่ายรูปที่กรุงเทพตามบริเวณต่างๆแถมดันไปบอกคนไทยอีกว่านี่แหละคือชุดของเขมรโบราณซะอย่างนั้นโอ้ my god ไม่รู้ว่าสาวสองคนนี้เนี่ยหน้าแกทำด้วยอะไรนะครับก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงนาแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็กระหน่ำจิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงประเด็นดราม่าที่มันกำลังช่ำๆอยู่เลยนะครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะโดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนเขมรเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่เอาชุดไทยของเราเนี่ยไปเป็นชุดประจำชาติของพวกเขานะครับเพียงแต่ทำไปทำมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆนักท่องเที่ยวก็หนีหายกันไปจนหมด ซึ่งมองอีกในมุมนึงเนี่ยคนเขมรเขาใส่ชุดไทยมันอาจจะเป็นการโปรโมทให้กับประเทศไทยก็เป็นได้เนื่องจากชาวต่างชาติทั่วทั้งโลกเขาก็รู้กันหมดแหละว่านี่คือชุดไทยนะครับจะมีแค่คนเขมรโบราณเท่านั้นที่เข้าใจว่ามันคือชุดเขมร ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็คงจะไม่จบง่ายๆนะเพราะล่าสุดก็มีอินฟูเขมรคนหนึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยปกตินะจะไม่ใช้คำว่ากระเทยนะครับแต่คลิปนี้ก็ขอใช้คำนี้หน่อยก็แล้วกันคือแกเนี่ยเป็นสาวสองที่เป็นคนเขมรแล้วก็น่าจะอาศัยหลักๆอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละ แต่นะก็ไม่รู้ว่าแกอยู่ที่ไหนของไทยนะครับเพราะมีการถ่ายรูปที่ประเทศไทยเอาไว้ค่อนข้างเยอะใน Facebook ของแกนะโดยอินฟูเขมรที่เป็นสาวสองคนนี้นะครับเมื่อประมาณสักเจ็ดชั่วโมงที่ผ่านมานะอยู่ดีๆก็คิดคอนเทนต์ที่มันไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจคนไทยสักเท่าไหร่นะครับแต่มันเนี่ยอาจจะถูกใจคนเขมรเขาก็คือคอนเทนต์ของเขาเนี่ยจะประมาณว่าใส่ชุดไทยแล้วก็เดินเที่ยวรอบกรุงเทพอะไรประมาณนี้คือเริ่มต้นเนี่ยรู้สึกว่านายคนนี้เขาจะไปเช่าชุดไทยจากร้านเช่าชุดไทยมาก่อนนะครับซึ่งแกเนี่ยก็มากับผู้ของแกนะมากันสองคนแล้วก็ไม่ได้บอกอะไรกับร้านที่เช่าชุดนะครับคือร้านที่เช่าชุดเนี่ยเขาก็คงคิดว่าคงจะเป็นนักท่องเที่ยวธรรมดานี่แหละที่มาเช่าชุดถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆของประเทศไทยแต่ประเด็นก็คือนายคนนี้เนี่ยหลังจากที่เช่าชุดมาก็เริ่มทำคอนเทนต์เลยนะครับมีการตระเวนไปตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบริเวณเยาวราชซึ่งก็ดูจากคลิปแล้วเนี่ยอยากจะถามนายคนนี้เหมือนเกินนะว่า มึงไม่ร้อนเหรอครับเนี่ยโคตรร้อนเลยนะตอนนี้แล้วมาใส่ชุดอะไรแบบนี้ดีนะครับที่ลมเนี่ยไม่รับประทานเอาแล้วก็มีการโบกแท็กซี่บอกให้แท็กซี่เนี่ยพาไปส่งนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็มาต่อที่เดินไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับซึ่งพอหลังจากที่เข้าไปในรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วเนี่ย ก็มีคนแก่ของไทยเรานี่แหละน่าจะไปสอบถามว่าเออชุดมันสวยดีนะอะไรแบบนี้บลาบลาบลา แต่ตากระเทยคนนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็ดันพูดเป็นภาษาไทยบอกว่าเนี่ยคือชุดเขมรโบราณซะอย่างนั้นนะครับซึ่งคนแก่คนนั้นเขาก็ยิ้มแบบงงๆอะไรประมาณนี้แล้วก็มีช็อตช็อตหนึ่งที่น้าไม่แน่ใจว่าเดินอยู่ที่ห้างไหนนะครับแกก็เดินแบบเหมือนจะสวยนะแต่ด้านหลังเนี่ยเหมือนจะมีคนจีนกลุ่มหนึ่งที่มองแบบสายตาประมาณว่าไอ้กระเทยคนนี้มันทำอะไรของมันวะคือนะก็ไม่อยากจะใช้คำว่าเสลอนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะผิดกฎ YouTube หรือเปล่านะสุดท้ายเนี่ยก่อนจะจบคลิปนายกระเทยคนนี้ก็ได้เดินทางไปที่วัดอรุณนะครับแล้วก็มีการถือธงกัมพูชากับผู้ของนางแล้วก็ยิ้มถ่ายรูปกันแบบสวยๆแล้วก็เป็นอันว่าจบคลิปแน่นอนทันทีที่มันมีการลงคลิปนี้ออกมาแบบนี้นะครับทางคนเขมรเนี่ยเขาก็โอ้โหเข้ามายินดีกันใหญ่เลยนะครับว่านี่แหละคือคอนเทนต์ที่พวกเขารอคอยกันมาอย่างยาวนานอะไรประมาณนี้และในเวลาเดียวกันก็มีทัวร์ไทยแล้วนี่แหละที่ไปลงคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแต่ก็คงไม่ต้องบอกนะว่าคนไทยเนี่ยไปคอมเมนต์อะไร ซึ่งถ้าจะถามว่าน้าคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรกับประเทศไทยหรือเปล่าน้าก็คิดว่ามันไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรกับไทยเรานะครับเนื่องจากอย่างที่บอกไปคือทั่วทั้งโลกเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าชุดแบบนี้เนี่ยมันคือชุดของประเทศไทยถึงแม้คนเขมรจะพยายามมากมายขนาดไหนก็ตามสุดท้ายมันก็ทำได้เพียงแค่พยายามนะครับคือยิ่งทำเนี่ยมันก็ยิ่งจะเป็นการโปรโมทให้ชาวต่างชาติรู้ไปหนักกว่าเดิมว่าชุดแบบนี้เนี่ยมันคือชุดของประเทศไทยโอเคก็อาจจะได้คอนเทนต์ที่ทำให้คนเขมรมีความสุขขึ้นมาบ้างแต่มันก็น่าจะเป็นความสุขในแบบระยะสั้นนะครับในระยะยาวเนี่ยพวกเขาก็คงต้องอยู่กันกับกำแพงวัดอังกอร์ของพวกเขาต่อไปแล้วก็คงจะต้องพยายามกันต่อไปเพื่อที่จะเคลมชุดไทยของเราแต่ก็อย่างที่บอกคือมันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้มัน impossible มากจนเกินไปเพราะชาวต่างชาติทั่วทั้งโลกเขามีหลักฐานกันอยู่แล้วว่าไทยเราเนี่ยมีชุดแบบนี้มาตั้งแต่ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีแล้วนะครับส่วนกัมพูชามีหลักฐานอย่างเดียวก็คือกำแพงวัดอังกอร์หรือว่ากำแพงสารพัดนึกของพวกเขานั่นเองอาทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่กระเทยคนนี้เนี่ยไปทำคอนเทนต์ใส่ชุดไทยเดินทั่วกรุงเทพพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าชาวต่างชาติชอบชมอยู่เสมอว่าชุดของเขมรสวยมากนี่คือสินค้าที่ดีที่สุดรู้สึกดีที่ได้เห็นคอนเทนต์แบบนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องแล้วเราจะต้องให้คนไทยเหล่านั้นรู้ว่าชุดของเขมรน่าทึ่งแค่ไหนทุกอย่างของประเทศเขามันคือของเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาน่าจะกำลังเจ็บปวดเพราะเราใส่ชุดไทยของพวกเขาที่บ้านพวกเขาอ้าวเจ๊คนนี้มาคอมเมนต์แบบนี้นี่ไม่คุยไลน์กลุ่มกับเพื่อนเหรอครับเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชื่นชมคุณมากๆที่กล้าจะสวมชุดวัฒนธรรมของเขมรโบราณน้อยคนที่กล้าจะใส่ชุดของเขมรโบราณที่ประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแต่ทำไมผมผมคิดว่าคอนเทนต์มันไม่ดีเลยชาวต่างชาติก็รู้อยู่ดีว่ามันเป็นชุดของคนไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณบอกว่านั่นคือชุดเขมรแต่คุณก็เช่าชุดจากประเทศไทยไม่ใช่เหรอคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณใส่ชุดไทยในประเทศไทยและมันบ่งบอกตรงไหนว่านี่คือชุดของเขมรโบราณคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณสำหรับความกล้าหาญของคุณคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชื่นชมคุณทั้งสองคนมากๆที่กล้าใส่ชุดเขมรโบราณในประเทศไทยหรือเรื่องการชูธงของกัมพูชาในประเทศไทยเราทำแบบนี้เป็นการประกาศให้ชาวต่างชาติได้รู้ว่านี่แหละคือชุดของเขมรจริงๆเราเป็นเจ้าของที่แท้จริงเราไม่ควรที่จะกลัวการแสดงออกของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือวิดีโอที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่ผมเห็นมาโปรโมทชุดที่เป็นของเขมรโบราณในประเทศไทยอ่าก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับคอมเมนต์ของคนเขมรก็แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือภาคภูมิใจกับสิ่งที่อินฟูเขมรคนนี้เขาทำนะครับซึ่งถ้าถามว่าอ้าวทำไมในคลิปนี้นะอ่านคอมเมนต์ของคนเขมรน้อยจังก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าคอมเมนต์เนี่ยมันจะซ้ำไปซ้ำมานะครับหลักๆก็จะดีใจนู่นนี่นั่นว่านี่แหละคือชุดเขมรโบราณแต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทัวร์ไทยของเรานี่แหละที่ไปด่าสาบเสียเทเสียเอาไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งนาก็แอบสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าแล้วทำไมคนเขมรเขาถึงไม่ไปทัวร์ลงเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ากระเทยคนนี้เนี่ยแกพูดไทยนะครับคือพูดชัดด้วยนะนั่นก็แสดงว่าปกติแล้วแกเนี่ยอาศัยอยู่ในประเทศไทยชัวร์ๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องชูธงกัมพูชาเนี่ยเผื่ออินฟูเขมรคนนี้เขายังไม่รู้นะครับการที่มาชูธงที่ไม่ใช่ธงชาติไทยในราชอาณาจักรไทยเนี่ยมันมีโทษด้วยนะยังไงใครที่ว่างๆก็ไปสถานีตำรวจแล้วก็เอาคลิปชูธงของคนเขมรเนี่ยไปแจ้งความได้เลยนะครับใครที่ว่างๆนะถ้าอินฟูเขมรคนนี้โดนจับแล้วปรับเนี่ยคนคนนั้นก็จะได้เงินค่าปรับเป็นเปอร์เซ็นต์มาด้วยนะครับเนื่องจากว่าเป็นคนชี้เป้าวนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของนาแล้วก่อนที่จะลากันไปขออนุญาตย้ำอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้และอยากจะเป็นกำลังใจให้กับนาก็เพียงแค่กดตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีก็เพียงพอแล้วนะครับหรือถ้าหากใครที่อยากจะให้รางวัลกับน้ามากกว่านั้นอย่าลืมนะตอนนี้มี Super Thanks ให้กดกันแล้วนะจ๊ะแล้วเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะมีช่องทางอื่นให้ติดตามกันแล้วนะไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าจะเป็น ไอ จี หรือว่าจะเป็นแอปฟ้าเนี่ยยังไงใครว่างๆก็ลอง search คำว่าน้าหงอกแล้วก็เข้าไปกดติดตามกันเอาไว้ด้วยล่ะใครที่กดติดตามแล้วก็มาคอมเมนต์บอกด้วยนะจะได้เข้าไปกดไลค์ให้กับทุกๆคนนะส่วนสำหรับในคลิปนี้ขอลากันและสวัสดีและสวีดัสครับ